ครัวเชฟบะ
ภูมิลำเนาบ้านเกิดของบร๊ะเจ้าโจ๊กนั้น ไม่ใช่เทือกเขาโอลิมปัส หรือว่าแอสการ์ดแต่เป็นริมแม่น้ำณจังหวัดพิษณุโลกที่นั่นไม่ได้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้วิเศษจากสวรรค์แต่เต็มไปด้วยต้นชะอม ดังนั้นวันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ชมการทำอาหารต้นตำรับจากบ้านเกิดบร๊ะเจ้าโจ๊กโดยฝีมือบร๊ะมารดา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาอยู่กับรายการครัวเชฟบะเป็น episode ที่สามแล้วนะจ๊ะอยู่กับผมครับโจ๊กโซคูบร๊ะเจ้าโจ๊กฮะกับพิธีกรรับเชิญของเราอีกคนนึงครับชื่ออะไรคะ
ยี่หวา
ครับผมยี่หวาชื่อจริงชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงนภัสสรจันเจริญ
กับรายการ ครัวอะไรกับรายการ
ครัวเชฟบะ
เอาแบบมั่นใจหน่อยแบบครัวเชฟบะกับรายการ
ครัวเชฟบะ
นะฮะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ ไม่มีสคริปต์ไงสดสดอันนี้อะไรมังกุฎอะไร
เอลซ่า
อันนี้คือสวยไหมแต่งตัวสวยไหม
สวย
อ่ามีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมบ้าง วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับยี่หวาเรามีแขกรับเชิญครับท่านผู้ชมครับพูดถึงอาการทำชะอมน้ำพริกกะปิหาทานยากนะครับในร้านคุณจะกระโดดทำไมเวียนหัวหาทานยากนะครับร้านในกรุงเทพเนี่ยไม่ได้กินกันง่ายๆนะฮะดังนั้นเนี่ยแม่ของผมต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ทำน้ำพริกกะปิที่อร่อยที่สุดในโลกในโลกไม่เชื่อเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ต้องไปเอาตัวเขามาจากจังหวัดพิษณุโลกโดยการใช้ประตูบานนี้ครับประตูบานนี้นะฮะสั่งทำที่ประเทศโตเกียวนะฮะ เจ้าหัวเราะอะไรเนี่ย ทำมาจากศตวรรษที่ยี่สิบสองนะครับเป็นประตูกาลเวลานะฮะเป็นบริษัทเดียวกับโดเรมอนเลยทีเดียวเราจะเปิดประตูไปเอาคุณนายตาลนะครับคุณย่าตาลมาจากพิษณุโลกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวโอ้โหแม่ลูกไม่มีใครปกติเลยนะอ่าอ่ายี่หวาคะคนนี้คือใครคะ
นี่ใครคะ
ยาตา
ย่าตาลย่าตาลเป็นอะไรกับยี่หวาคะ ย่าตาลเป็นอะไรกับป๊าป๊าคะ
ไม่
ยี่หวาง่วงยัง
ง่วงแหละ
ไปนอน อ่านะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับคุณแม่ครับ ครับผม
อ๋อสวัสดีให้วันแม่ใช่ไหม
ครับผมแม่แนะนำตัวกันกับคนทางบ้านหน่อย
ยะตาลค่ะ
แว่นไม่ใส่
ไม่ใส่อันนี้ต้องใส่ตาใกล้
อ่าแนะนำอุปกรณ์ไม่เป็นการเสียเวลาครับแนะนำอุปกรณ์
น้ำพริกกะปิก็ต้องมีกะปิมีกระเทียม
ครับ
มีน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
มีพริกขี้หนู
ครับพริกขี้หนู
มีมะนาว
มะนาว
มะเขือพวง
ครับ
แต่เราพิเศษ
ฮะ
กะปิใส่ไข่เค็ม
กะปิใส่ไข่เค็มฮ่าฮ่า กะปิ ใส่ไข่เค็มได้ด้วยเหรอครับ นี่คือสูตรที่ว่าแม่ว่าเด็ดของแม่คือว่าเป็นกะปิที่ใส่ไข่เค็ม
ใช่
อ่าอันนี้เขาเรียกมะเขือพวง
ใช่
แล้วเนี่ย
อันนี้คือมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะนะฮะอ้าวลืมแนะนำชะอมอ่ะ
ต้องกินกับชะอมชุบไข่
หาซื้อยังไงชะอมในกรุงเทพเนี่ย
ตลาดทั่วไปมีหมด
เรามีฮะแล้วบ้านเราอ่ะ
ตัดเองมันจะมันจะกลิ่นฉุนกันนี่นะชะอมบ้านเราอ่ะอันนี้มันมันชะอมมันเหมือนชะอมไร้หนามอ่ะกลิ่นมันจะเบาน้อยกว่า
บอก ทำไม ชะอมไร้หนามกินเบาน้อยกว่านะฮะท่านผู้ชม
อืมแต่ถ้าชะอมบ้านเราอ่ะมันจะฉุนกันนี้มันจะอร่อยกว่า
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับของที่ดีและอร่อยจะต้องมีหนามส่วนของที่ไม่มีหนามยอมให้เราเด็ดดมมันก็เหมือนผักชะอมที่พอดมแล้วไม่ค่อยฉุน เออ เชิญครับคุณแม่บอกขั้นตอน กะปินี่ก็คือกะปิอะไรต้องใช้กะปิอะไรเป็นพิเศษไหม
กะ กะปิ กะปิอะไรก็ได้กะปิในกระปุกที่เราซื้อตามร้านทั่วไปหรือว่ากะปิที่เป็นกิโลอะไรได้หมดแล้วแต่ชอบ
ครับกะปิอะไรก็ได้เป็นกะปิในกระปุกขอให้กระปุกมีกะปิฮะเหม็นชิบหายกะปิ <laughs> มันเขาเรียกมันเป็นแบบเหม็นหอมอ่ะเออ
แล้วก็ใส่กระเทียม
ครับ
ไม่ชอบกระเทียมก็ใส่ไม่ต้องเยอะแล้วก็ใส่พริกขี้หนู แดงเขียวอะไรก็เพื่อเพื่อความสวยงามก็ใส่ไป อยากเผ็ดก็ใส่เยอะเราต้องใส่ไปกับกะปิเลยว่าเขาสูตรเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโขลกไปพร้อมกระเทียมเนี่ยมันจะมาทำให้กะปิไม่เหม็น
ต้องใส่เยอะแค่ไหนครับคุณย่าตาลฮะ
อ้าวอันนี้สูตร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 แม่นะเราก็จะเอากระบวยของโจ๊กเนี่ยครั้งที่แล้ว <laughs> เราก็เอาใส่เออหนึ่งกระบวย
เนี่ยครับผมหนึ่งกระบอก
หนึ่งกระบวยถ้าเกิดคนตำน้อยๆก็หนึ่งช้อนโต๊ะช้อนกินข้าวอะไรก็ได้ถ้ากะช้อนหนึ่ง
อืม
เราก็ใส่ไป
ครับ
แล้วเราก็โขลกไปพร้อมกับกระเทียมกับพริกให้มันเข้าเนื้อกันเพราะว่ากระเทียมมันจะพาให้กลิ่นเหม็นของกระเทียมเอ้ยกะปิอ่ะดีขึ้น ทำให้หอมเนี่ยมันจะหอมขึ้นมาแล้วเห็นไหมพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
หอมมากครับผม
เออน้ำตาลปี๊บนี่เราก็จะไม่ต้องให้หวานจัดถ้าส่วนผสมเท่ากันเนี่ยมันก็จะหวานไป
เดี๋ยวคุณย่าตาลนี่ไม่เห็นจะมีบอกว่าปริมาณอะไรเลยคือมันใช้ใจใช่ไหม
ใช้ปริมาณของที่ตวงสมมติว่ากะปิ
หนึ่งถ้วยตวง
เต็มเต็มเนี่ยใช่ไหม
เออเออ
เราก็ใช้ไอ้นี้ค่อนไปยังไม่เกือบมาเออเกือบเกือบเท่าเกือบเท่า
เกือบ อ่าอ่า
สามเศษสามส่วนสี่
อ่าสามส่วนสี่ของกะปิครับท่านผู้ชม
เออก็ใส่ไปแล้วเราก็โขลกต่อ
นี่นะฮะเมื่อกี้ก็หอมแล้วนะครับกลิ่นกระเทียมกับกลิ่นพริก
เอ๊ะเรามีมะนาวที่เขาบีบไว้แล้วไหมหรือเราต้องบีบใหม่สดๆเลย
อ่าสดๆเลยดูนี่ ดับโปนะฮะ
โอ้โหมีดไม่คมเลยอะโจ๊ก
อ่าอ่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะมันคืออะไรท่าเมื่อกี้
มันมันคือแบบว่าถ้าเกิดว่าคนพิษณุโลกเวลามีดไม่คมนะเขาจะใช้หินเนี่ยหินเนี่ยฝนอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นวิธีการแบบฉุกเฉิน
โอ้แม่ Bra Jao
พอหั่นปุ๊บมันก็จะคมทันทีเลยโอ้โหไม่จริง
โอ้แม่เจ้าบะ สำหรับท่านผู้มีปัญหาทางบ้านว่ามีดไม่คมแบบนี้นะฮะวิธีการแก้ไขนะครับนี่ครับน้ำมะนาวคั้นมาแล้วครับผมอ่า
มะนาวก็เต็มถ้วยตวง
อืม
นะเท่ากับกะปิแล้วถ้าเกิดชอบเปรี้ยวหรืออะไรเราก็เติมเอา
อืม ครับครับ
อีกนิดก็ได้อีกนิดก็ได้
อะไรสิ
<laughs> สูตรสูตรสูตรไม่อันนี้ความเปรี้ยวความอะไรบางทีมันก็ชอบไม่เหมือนกันไง
อะไรหนึ่งถ้วยตวงเลย โอ้อีกนิดก็ได้อ่ะ
เออเราก็ เออเออ
ท่านผู้ชมก็ทำอย่างนี้ครับหนึ่งถ้วยตวงอีกนิดก็ได้เอาเหมือนกัน
เออแม่ลืมไปเลยความจริงว่ามันต้องบุกไอ้นี้ไปด้วยเพราะ
อะไรนะอะไรบุอะไรนะ
มะเขือพวงไง
ระบุคืออะไร
ก็คือทำให้มันแตกนิดหน่อย
เรียกบี้ก็ได้มั้ง
อืมนั่นแหละแม่ไม่น่าใส่มะนาวไปก่อนเลยเพราะมันจะกระเด็น
เดี๋ยวนี้คนทางบ้านเขาจะทำตามลำบากแล้วนะเนี่ย
เออไม่ใช่ถ้าคนทางบ้านทำอ่ะตอนที่โขกกระเทียมพริกอะไรเนี่ยเอามะเขือพวง
เออจริงๆต้องเอามะเขือพวงตำไปพร้อมกระเทียมกับพริกแล้วทำไมต้องบุด้วยตำไปเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันน้ำมันกระเด็นมาใส่มะนาวไปแล้วน้ำมันเปียกแล้วมันไม่เหนียว อืม
ครับครับก็ไม่ต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้นะฮะเอาไปตำก่อนนะคุณผู้ชมฮะกลิ่นเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้มีกลิ่นของมะนาวแล้วก็กลิ่นของน้ำตาลปี๊บนะฮะเพิ่มเข้ามานะครับหืมนี่ถ้าเกิดว่ากล้องเนี่ยมันทะลุเอากลิ่นเข้าไปได้นี่คือแบบหึมทั้งบ้านแล้วครับตอนนี้นะฮะทั้งบ้านสำหรับบ้านท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห หอมแบบกะปิ
ชิมสิลูก
อืมอืม หวานอะ
หวานเหรอ
หรือว่ามันไปไปไปตักโดนตรงนั้นหรือเปล่า
เอามะนาวเติมอีกนิดนึงมันมันอ่อนเปรี้ยว
โอ้สูตรเชื่ออะไรนะ กะปิก็ตอนนี้ก็เหลวเป๋วแล้วนะฮะเละเละเหลวเหลวแล้วนะดูเขาจะทำอะไรต่อ
เอามะเขือพวงใส่ไงเพื่อความสวยงาม
อ๋ออันนี้ก็ไม่ต้องบุแล้วนะใส่เข้าไปเพื่อความสวยงามแล้วพริกก็ใส่เพิ่มได้ด้วย
เอาบางคนชอบเผ็ดก็ตักเป็นเม็ดๆ
อ๋อบางคนกินแบบว่าเขาเรียกเม็ดโดดไม่ต้องตำนะเอาเม็ดไปกินด้วยเลยแล้วก็สวยงามด้วย
ไม่ต้องเติมน้ำเลยถ้าเกิดว่าบางคนนะถ้ามันแห้งไปหน่อยก็อาจจะเอาน้ำอุ่นเติม
อืม
ก็ได้แต่อันนี้มันพอดีละอ่ะแม่จะตักแล้ว
โอเค อืม
เป็นเป็นกะปิยัง
อืมน้ำแตกลายเลยนะครับเนี่ยผมตอนเนี้ย น้ำลายแตก ครับ โอ้ท่านผู้ชม ดมสิครับดม ดมสิครับ อืมอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 ไอ้ไอ้ไข่เค็มเนี่ยเอาไว้กินแก้มไงหรืออะไร
เออ
อะไร
เออ กะปิใส่ไข่เค็มแม่ลืมใส่เอาไหม ไม่เป็นไรแก้ไขทัน
เอาเอาบอกวิธีแก้ไขเขา
ก็นี่ไง
อุ้ย
ไข่เค็มเลย
ฟันอย่างนี้เลยนะ
แล้วเราก็เอาช้อนตักเฉพาะไข่แดง
อ๋อเอาแค่ไข่แดงนะไม่ใช่ว่าเอาไข่ขาวเอาคือเอาความมันของมันไม่ได้เน้นความเค็มของมัน
ใส่ลูกเดียวก็พอละ
อ่าอ่าแล้วไง
เมื่อกี้เราลืมไงความจริงถ้าเกิดทีแรกเลยอ่ะมันก็ต้องโขลกไปกับกะปิกระเทียมแต่อันนี้เราบี้มันเพื่อให้มันเละ
อ่าบี้ กินได้ใช่ไหม
ได้ได้ไม่เข้าโรงพยาบาล
แดกดันหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อเราตำไข่เค็มเสร็จเราก็เอาไข่เค็มมาแล้วเราก็คน
น้ำลายแตกสุดอะท่านผู้ชมเอ้ยมีความกลิ่นมันของไข่เค็มเข้ามาครับ
เวลาเราใส่ไข่เค็มเวลาเราจิ้มเนี่ยมันจะแบบมันจะออกมันติดลิ้นแล้วมันจะอร่อยกว่าปกติไปลองกันดูนะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะแนะนำหน่อยโชว์ชื่อนี่คือตั้งชื่อมันตั้งชื่อ
นี่คือกะปิไข่เค็ม
น้ำพริกกะปิไข่เค็ม
อ่าแล้วต่อไปอ่ะชะอมทอดแม่ยกหน้าที่ให้โจ๊กอ่า
ทำยังไงชะอมทอด
ก็ ก็เอาไข่ใส่ชะอม
กี่ฟอง
เราใส่ไปสามฟองนั่นแหละ
อ่ะตอกไข่ใส่เข้าไปเลยอย่างนี้
โอ้ย
อืม
น่าจะอีกลูกนะลูก
ขออนุญาตถอดแหวนฮะ Oh, I don't wanna say everyone this is uh, I have feel like a smell green smell green เหม็นเขียวชิบหาย คนที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์กับเรานะครับหรือแม้จะเป็นน้ำยาล้างมืออะไรอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับของที่อยู่ในครัวนะฮะหรือจะกำแพงกระเบื้องอะไรนะฮะที่เข้ากล้องมาเป็นสปอนเซอร์ได้หมดนะครับบอกเฉยๆบอกเฉยๆตามมากันนะครับอ๋ออ๋อ โอ้ โอ้โหผมบอกเลยนะท่านผู้ชมพวกสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นพวกยารักษาแผลหรือว่าพลาสเตอร์อะไรอย่างนี้นี่เป็นสปอนเซอร์ให้เราได้หมดเลยครับ
เราก็จะขยำเนี่ยให้มันแบบคลุกๆกันตอนที่จะลงเนี่ยเราก็ต้องคลุกให้มันแบบนั่นแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยกับกะละมังเพื่อความง่าย
ให้มันเป็นรูปร่างแบบเหมือนเหมือน
เออให้มันเป็นรูปร่างกลมๆเหมือนพิซซ่าเนี่ยนะพอเวลาเราจะทำปุ๊บเราก็ค่อยขยับขยับมันลงไป
พิซซ่า อย่างนี้ให้ไหลลงไปอย่างนี้
อ่าใช่ใช่เอา
โอ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมอันนี้ไม่ง่ายแบบเท่าไหร่นะคือแบบว่าบางคนไม่รู้เทลงไปเลยจบเลยนะหลังจากที่เราขยำไข่ของตัวเองแล้วอะที่ไข่ที่เราใส่ลงไปในนี้ เราก็เหมือนที่แม่บอกนะครับจับเรียงให้เป็นเหมือนวงกลมเหมือนพิซซ่าอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่าคว่ำลงไปได้เลยนะต้องค่อยๆขยับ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 ให้มันสไลด์ลงมาอย่างนี้ลงไปดูนะครับดูนะครับค่อยๆเลื่อนเลย
ค่อยๆเลื่อน เออ เอ้ยไม่ใช่ขยับหน่อยเดียว เออแค่นั้นแหละแล้วก็รอ
ไข่นั้นเป็นอะไรที่สุกง่ายนะฮะตามที่คุณย่าตาลเขาบอก
เดี๋ยวมันบึ้บแล้วมันจะน้ำมันจะกระเด็น
สุกได้อีกเนาะคือมายังแบบไข่ออกขาวๆนี่ไม่ได้ต้องเหลืองๆแบบออกเหลืองเข้มนิดนึงนะเอาขึ้นเลยแล้วกัน
อ่าขึ้น
สูตรการเอาน้ำมันออกนะครับถ้าทำแค่เขย่าแค่นี้จะไม่ดีต่อสุขภาพเท่าทำแบบนี้นะครับ สุขภาพของท่านจะดีกว่าครับเชื่อผม ใส่ลงมาฮะ
เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งกิน
ก็มันน่ากินนะครับ
ไม่กิน
เออกินกินไปเถอะ โอ๊ย
จัดจาน
ชอบกินผมไป กินไปกันได้ครับ และนี่แหละครับคือชะอมชุบไข่ทอดกับน้ำพริกกะปิตาแม่โซคู <laughs> น่ากินจริงๆเลย อะไรเล่า
ครัวเชฟบะ
ช่วงเชฟบะพาชิม สนับสนุนโดย
อยู่กันที่พุทธมณฑลสายสี่นะครับกับช่วงเชฟระพาชิมนี่เลยเจ๊ไหมก๋วยจับน้ำข้นเรียกได้ว่าโจ๊กโซคูนี่เพิ่งมาค้นพบร้านนี้เพราะว่าอยู่แถวบ้านแล้วก็ติดใจข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไรเขาพวกนี้นะแล้วก็ก๋วยจั๊บเขาก็เด็ดมากเรามาดูกันนะว่าร้านนี้เป็นยังไงนะคนที่อยู่ละแวกนี้ก็จะได้มาชิมได้นะครับสวัสดีครับกำลังเตรียมอาหารเสิร์ฟลูกค้ากันอยู่นะฮะวันนี้ขายดีไหม
ก็ได้เรื่อยๆค่ะ
วันไหนขายดีสุด
วันหยุดค่ะ
อ่าวันหยุดนะอ่าไปเสิร์ฟก่อนไปเสิร์ฟก่อนนะครับโอ้โหแล้วนี่ถ้าสัมภาษณ์นี่ต้องสัมภาษณ์ใครร้านเนี้ยเสื้อสีส้มมาทำไมต้องเสื้อเขาใส่เสื้อสีอื่นบ้างไหมฮะเขาใส่หลายสีไหม
ใส่หลายสี
เขาใส่หลายสีนะโอ้โหดูสินี่ดูดูดูราดน้ำกันสดๆนี่นะนี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยนะจะบอกให้สัมภาษณ์เจ้าของซะหน่อยอ้าวแล้วเจ๊ไหมคือใครอ่ะแม่อยู่ไหนอ่ะเอาเอาแม่อยู่ไหนนะแม่ชื่อไหมเหรออ้าวแล้วทำไมต้องไปสัมภาษณ์คนอื่นแล้วเนี่ยเจ๊ไหมอยู่เนี่ยฮะ
แม่ก็พูดไม่ค่อยจะชัด
แม่พูดไม่เก่ง
ไม่ได้เรียนหนังสืออ่ะมาเลยไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
พูดได้ทำไมจะโถแล้วคุยกับคุยกับพนักงานเนี่ยคุยได้เลยแม่ขายมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ๋อขายทางทางอายุเหรอสามสิบกว่าค่ะ
เมื่อก่อนอยู่แถวไหนอะขายแถวไหน
จริงๆมาอยู่วงเวียนใหญ่
ย้ายหลายที่เหรอ
อย่า
แล้วคุยกับผมนี่ลูกค้าว่าเปล่า
อ๋อไม่
อ่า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 ทำทำทำอ่าแล้วแม่เอาสูตรมาจากไหนคิดเองหรือสืบทอดมาจากใคร
แม่แม่ขายอ่ะแม่ขายแม่ลืมที่แม่ขาย
แม่ของเจ๊ไหมขายอีกทีหนึ่ง
จ้าจ้าจ้า
สูตรจากแม่ของเราสุดยอดนี่เขาเรียกว่าสืบทอดกันมายาวนานไหนคนเสื้อส้มมาแล้วคนเสื้อส้มยุ่งอยู่ให้เขารับออเดอร์ลูกค้าก่อนนี่นะฮะเจ๊ไหมอยู่นี่แหละเราก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะคนเสื้อส้มไม่น่าชื่อเจ๊ไหม <laughs> เขาสืบทอดกันมายาวนานนะครับตั้งแต่รุ่นแม่ของเขาดังนั้นเนี่ยการที่เราได้กินอาหารโดยที่สืบทอดมาเป็นรุ่นต่อรุ่นเนี่ยถือว่าสุดยอดนะฮะไม่ใช่ว่าทำเลียนแบบก๊อปร้านข้างๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ตอนนี้เฮียกำลังส่งเมนูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อธงชัยครับ
เฮียธงชัยเป็นอะไรกับเจ๊ไหม
อ๋อเป็นลูกชายครับ
เป็นลูกชาย
ครับ
นี่ก็จะสืบทอดมาเป็นรุ่นที่สามนะใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงที่ขายมากยาวนานแล้วลูกค้าหนาแน่นขนาดนี้
ครับ ก็ดีครับ
มีอะไรจะฝากบอกคนที่เขาไม่เคยกินให้มากินที่นี่
ก็เอ่ออยากจะฝากคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวพุทธมณฑลสายสี่นะครับก็อยากให้แวะผ่านมาที่ที่ร้านเจ๊ใหม่ก๋วยจั๊บเนี่ยครับแวะมาชิมดูครับว่ารสชาติอร่อยครับ
ทีเด็ดของเราคืออะไร
ก็มีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบก๋วยจั๊บอะครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวผมพาไปชิมเองร้านอยู่พุทธมณฑลสายสี่ช่วงไหนตรงข้ามปตทเนี่ย
ครับ เอ่อใช่ปตท เอ็น จี วี ครับ
ตรงข้ามปตท เอ็น จี วี แล้วกันนะโอ เคขอบคุณเจ๊ใหม่กับเฮียธงชัยก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวไปชิมอาหารกันเอง แดกกันไม่รอกูเลย นี่เรามาดูของเรา เมนูที่ผมสั่งก็คือข้าวหมูกรอบใส่กุนเชียงใส่ไข่ผมบอกเลยนะฮะว่าทีเด็ดของร้านนี้คือน้ำของเขาดูน้ำลายจะไหลไม่รู้ว่าเขาสูตรอะไรอ่ะดูนะหน้าตามันจะแบบมีเอกลักษณ์แล้วก็ หอมมากไม่รู้หอมอะไรอ่ะใครอยากรู้หรือตอบแทนผมต้องมาบอกเองนะความท้าทายของร้านนี้อย่างหนึ่งคือซีอิ๊วดำเขาเนี่ยที่มันจะเป็นถ้วยน้ำจิ้มแล้วมีไอ้พริกหั่นๆมาเขาไม่มีนะเขาต้องใส่ซีซีอิ๊วหวานเขาเนี่ยลุ้นกันเลยรูใหญ่มาก นะครับก็ราดกันไป I'm proud to present this restaurant for you coming กิ้งกิ้งกุ้งกุ้งมากินกัน อือหือเพื่อนร้านนี้แนะนำจริงๆอ่ะเพื่อนๆใครบ้านอยู่แถวสายสี่นะมาสั่งข้าวหมูกรอบเจ๊ใหม่กิน อร่อยไหมจ๊ะคนสวย ชอบกินอะไร อีกอย่างหนึ่งนะฮะก๋วยจั๊บร้านนี้ก็อร่อยด้วยผมขอทานก่อนละครับ อยากกินจะแย่แล้วครับท่านผู้ชมขอจัดก่อนเลยนะฮะชิมกะปินะครับดูเอาไข่เค็มโรยลงไปด้วยอย่างนี้ อร่อยแบบขึ้นสวรรค์อ่ะขอสักคำหืมจริงๆแล้ว อืมอืม เต็มเลยพริก โอ้โห เผ็ดชิบหาย บอกแล้วไม่ต้องโรยไงแม่
เพื่อความสวยงามไงลูก
ใส่แทน ไม่มันโดนเต็มๆเลย
อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ